สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนผู้มีหัวใจรักความยุติธรรม รักสิทธิเสรีภาพ ความเป็นอิสระชนของตัวเองนะคะ วันนี้พี่ดา สุดที่จะทานทนแล้วนะคะกับเหตุการณ์ในประเทศไทยจากการยึดอำนาจโดยคสช.เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาถึงวันนี้เนี่ยใครก็รู้ค่ะว่านี่คือการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงนะคะ การยึดอำนาจประเทศที่บอกว่าเป็นประชาธิปไตยแล้วคิดแทนประชาชนแล้วก็คิดว่านี่คือการ ทำให้บ้านเมืองสงบ นะคะมันสงบแต่เพียงชั่วคราวค่ะ และที่มันสงบแต่เพียงชั่วคราวเนี่ยเพราะความกลัวนะคะไม่ใช่เป็นการยอมรับของประชาชนและมาวันนี้สิ่งที่ต้องมาพูดก็คือ เหลือทนจริงๆค่ะกับการที่ สงสัยใครหรืออะไรก็ตามนะคะเรียกไปสอบสวนหรือวิธีการใดๆก็ตามเนี่ยนะที่จะข่มขู่คุกคามแล้ววันนี้เราก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าคนที่ถูก เชิญตัว ถูกจับตัวอุ้มตัวเข้าไปสอบสวนกรรมวิธี จะเป็นแบบไหนไม่ทราบนะคะแต่ออกมาแล้วอยู่ในความเงียบสงัดสงบแต่ก็ยังมีผู้หญิงสองคนนะคะ ที่กล้าหาญ ออกมาพูดให้ฟังว่าเธอถูกกระทำอย่างไร คนแรกคือคุณจิตราโคชเดชค่ะ คุณจิตราโคชเดชคิดดูสิคะว่าวันนั้นเธออยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วเธอก็ได้แจ้งมาแล้วว่าเธอเนี่ยไม่สามารถไปรายงานตัวตามเวลาได้ ไม่สนใจค่ะกลับมาครับเอาขึ้นศาลทหาร แล้วก็เอาเธอเข้าไปขัง มีสิทธิ์อะไรคะเอาคนไปขังโดยที่ยังไม่ได้มีการตัดสินพิพากษาเลยนะคะว่าผิดอะไรนะคะแต่กลับต้องไปอยู่ภายใต้กฎกติกามารยาทของนักโทษคดีอาญา เธอต้องถูกเอาตัวเข้าไปนะคะเธอบอกว่า สั่งให้เธอต้องถอดเสื้อผ้าชั้นนงชั้นในถอดหมดเลยนะคะต่อหน้าผู้คนผู้คุมอยู่ในนั้นนะคะ เสร็จแล้วก็ ต้องหมุนตัวให้ดูให้ผู้คุมดู แล้วก็ไปตรวจร่างกายตามกฎกติกามารยาทของคุกคนคุกอะค่ะแต่เธอไม่ใช่นักโทษนะคะ ได้ยังไงคะ แก้ผ้าทงๆไปแล้วนะคะตรวจสุขภาพแล้วก็ มีการตรวจภายในด้วยค่ะ ตรวจช่องคลอดตรวจนู่นตรวจนี่ซึ่งถ้าเป็นนักโทษนั่นคือเขาตรวจเรื่อง จะพกยาเสพติดอะไรเข้าไปหรือเปล่าแต่อันนี้ไม่ใช่นะคะคุณละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็จะส่งเธอไปสถานแรกรับแดนแรกรับอะไรเนี่ยค่ะเข้าไปเป็นนักโทษนะคะแล้วก็อ้อให้ผ้าถุงผืนหนึ่งก่อนนะคะแล้วก็เดินไปแล้วถึงจะค่อยให้เสื้อนะคะพอตรวจเสร็จก็ขออนุญาตขอเสื้อชั้นในกับกางเกงในมานุ่งบอกว่าไม่ได้ทุกอย่างเนี่ยลงบันทึกเอาไว้ได้กระดาษมาแผ่นเดียวค่ะ แล้วก็เข้าไปถึงแดนแรกรับเนี่ยก็ มีการตรวจสุขภาพใหม่อีกนะคะแล้วก็ต้องแก้ผ้าให้ผู้คุมตรงนั้นอีกหมุนตัวให้ดูอีกรอบค่ะ เป็นความเลวทรามที่สุดที่ดิฉันสุดจะทานทนค่ะและอีกท่านหนึ่งนะคะน้องเปิ้ลกฤษสุดาค่ะ คนนี้เนี่ย ต้องบอกเลยค่ะว่า เป็นความเลวทรามเลวร้ายที่ทำให้ดิฉันไม่มีวันจะยอมเข้าไปอยู่ภายใต้กฎหมายโจรนั้นดิฉันจึงไม่ไปรายงานตัวและก็ดิฉันก็ไม่ทราบนะคะคุณบอกว่าคุณไม่ไม่มีทางจะไปทำร้ายคนไม่มีทางที่จะซ่อมเสริมอะไรก็ตามเนี่ยนะคะขอโทษค่ะ แน่จริงนะคะอย่าเพิ่งออกมาปฏิเสธค่ะไปค้นหาความจริงหน่อยสิคะว่าคนของคุณทำยังไงกับน้องกฤษสุดา เธอบอกว่า ถูกจับตัวไปตั้งแต่ยังไม่ได้ออกหมายเรียกนะคะ เออจับตัวไปก่อนตั้งยี่สิบสามวันค่ะแล้วตอนจับตัวไปเนี่ยนะคะปิดตาปิดตาเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเอาไปขังเอาไว้เนี่ยเอาผ้ากาวผ้าเทปอะไรก็ไม่รู้พันเอาไว้นะคะเจ็ดวัน แล้วในระหว่างนั้นเนี่ยนะคะผู้หญิงต้องอาบน้ำต้องเข้าห้องน้ำ ก็ไม่รู้ใครมาถอดผ้าให้ถูสบู่ให้นะคะเข้าห้องน้ำมาถอดกางเกงในให้แล้วปิดตาเธอบอกว่าเธอได้ยินเสียงผู้ชายด้วยค่ะ แล้วนอกจากนั้นวันแรกเนี่ยนะคะที่ไปถึงที่นั่นนอนวันรุ่งขึ้น ก็ สอบสวนเนี่ยนะบังเอิญเปิดตาคือผ้าเนี่ยมันหลุด พอผ้าหลุดเขาบอกเลยค่ะว่าถ้าผ้าเนี่ยหลุดเห็นหน้าพวกเขาเนี่ยเขาเขาฆ่าตายนะคะไม่ใช่เขาเอาตายนะคะเขาจะฆ่าตายเพราะว่าไปเห็นหน้าพวกเขาแล้วคิดดูสิคะว่ามันดันหลุดออกมาจากหน้าเขา ทันทีนะก็ตบกระบาลเลยค่ะ แล้วก็สารพัดนะทั้งเตะทั้งทุบท้องกระทืบนะคะเจ็ดวันเต็มๆที่ปิดตาเอาไว้แล้วเสร็จแล้ว พี่น้องนะคะแม้กระทั่งมีรูปของน้องถ่ายกับดิฉันก็เลยมีคนเอาไปลงนะคะตามหาตัวเธอค่ะบอกว่า where are you นะคะแล้วเราก็โวยวายกันออกไปว่าเสียชีวิตหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าถึงได้เอาตัวออกมาแล้วก็มีแฟนออกมาด้วยแล้วก็มาพูดว่าสบายดีขออยู่ต่ออะไรแต่ไม่ไรแต่วันนี้เนี่ยนะคะเธอได้อิสรภาพของเธอแล้วอยู่ในดินแดนที่ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายโจรกับอยู่กับฝูงโจรอีกต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นเธอส่วนคุณจิตรานะคะวันนี้ได้พูดความจริงซึ่งมันเกิดขึ้นแน่นอนกับนักโทษทุกๆคนที่เป็นนักโทษคดีทั่วไปคดีอาญาอะไรเนี่ยแบบนั้นนะคะแต่คุณจิตราต้องไปโดนอย่างนั้นเนี่ยนะคะก็เป็นห่วงคุณจิตรามากนะคะ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยวันนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเกิดความสงบขอโทษค่ะสงบชั่วคราวเท่านั้นล่ะค่ะสงบเพราะอะไรคะเพราะความกลัวเพราะการข่มขู่คุกคามขออภัยค่ะ เขียนเอาไว้นิดหนึ่งนะคะว่าอยากจะพูดอะไรกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้ได้ฟังได้ทราบนิดหนึ่งนะคะว่า คนที่จำเป็นจะต้องเป็น คนไทยตั้งใจพลัดถิ่นคนนี้นะคะ ไม่ยอมค่ะที่จะอยู่ภายใต้กฎหมายของคนที่ไม่มีอำนาจมาใช้กฎหมายอันนั้นกับประชาชนค่ะ คุณบอกว่าคุณกำลังจะสร้างประชาธิปไตยประชาธิปไตยออกใหม่ของคุณเป็นประชาธิปไตยแบบไหนคะประชาธิปไตยที่ไม่เท่าเทียมกันทุกสิ่งมาจากการแต่งตั้งอำนาจอยู่ที่ตัวคนคุณสูงสุดนะคะแล้วก็รัฐบาลของคุณประชาธิปไตยแบบไหนคะประชาธิปไตยอำนาจของประชาชนต้องมาจากข้างล่างสู่ข้างบนแต่วันนี้คุณกำลังจะออกแบบการปกครองประเทศแบบใหม่ของคุณคือ เป็นอำนาจอยู่ข้างบนและก็กระจายอยู่ข้างบนและก็กดขี่คนอยู่ข้างล่างนะคะ โปรดทราบไว้ด้วยว่าไม่ว่าคนไทยในประเทศไทยหรือในต่างประเทศนะคะเราก็เฝ้าเฝ้าดูคุณอยู่นะคะว่า คุณกำลังจะทำอะไรกับประเทศไทยกับประชาชน คุณจำไว้เลยนะคะ ประชาชนจะยอมรับอยู่ที่ผลงานค่ะไม่ใช่อยู่ที่ความกลัวการข่มขู่คุกคามชีวิตหรือใช้อำนาจ กองทัพ อาวุธอยู่ในมือของคุณถ้าคุณไม่มีอาวุธถ้าคุณไม่มีการข่มขู่คุกคามอย่าคิดค่ะว่าเราไม่ลุกออกมาต่อต้านวันนี้คนต่อต้านคุณยังมีอยู่มากมายค่ะและดิฉันอยากจะบอกคุณนะคะว่า คุณเอาเขาเรียกอะไรนะคะออกมาพูดทุกวันศุกร์กันนะคะคุณพูดอะไรของคุณก็ไม่รู้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้งนขอโทษค่ะคุณช่วยไปถามหน่อยนะคะ กรุงเทพโพลค่ะเขาบอกว่า ได้ไปสำรวจจากนักเศรษฐศาสตร์นะคะ ที่ มีชื่อเสียงมีความสามารถเก่งกาจของประเทศไทยนะคะยี่สิบเจ็ดแห่งหกสิบคน นะคะเขาบอกว่าไงรู้ไหมคะ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ การแก้ปัญหาของคสช.ที่ทำอยู่เนี่ยนะคะเป็นการแก้ปัญหาระยะสั้น ระยะสั้นที่อยู่ภายใต้ความกลัวค่ะ และก็ ส่วนปัญหาการปรองดองนะคะปัญหาที่คุณบอกว่า สลายสีเสื้อนะคะคุณก็ถามตัวคุณก็แล้วกันค่ะว่า มันมีความเสมอภาคเท่าเทียมกันหรือเปล่าคะคุณสลายสีเสื้อจริงเหรอคะคุณสลายเฉพาะสีแดงหรือเปล่านะคะอันนี้เขาบอกว่าปัญหาแก้ปัญหาสีเสื้อนะคะ มันก็ได้แค่ระยะสั้นแค่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะและก็แก้ไม่ได้ผลอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าคนไม่เห็นด้วยกับตรงนี้นะคะ เจ็ดสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งนะคะ คุณบอกคืนความสุขให้กับประชาชนคุณรู้ไหมคะความสุขสิ่งที่คุณทำอยู่ใช้งบประมาณแผ่นดินตอนนี้อยู่เนี่ยนะคะเขาบอกการคืนความสุขแบบนี้นะคะ เจ็ดสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ระยะสั้นๆที่ถูกข่มขู่คุกคามแล้วก็ประชาชนจำเป็นต้องออกมาหรือใครจะถูกบังคับก็ตามนะคะเพราะฉะนั้น การยอมรับต้องมาจากผลงานไม่ใช่อำนาจบังคับให้กลัวนะคะแล้วก็อยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะใครก็ตามที่ถูกเรียกตัวไปเพื่อที่จะไปปรับทัศนคติ ท่านโดนอะไรบ้างนะคะ ดูผู้หญิงสองคนที่มีความกล้าหาญที่จะกล้าพูดให้โลกรู้ และเรื่องนี้จะต้องไปถึงการต่อสู้เรียกร้องสิทธิมนุษยชนที่ถูกละเมิดอย่างร้ายแรงในประเทศไทย ถึง ยู เอ็น และก็ถึงองค์กรต่างๆทั่วโลกค่ะ เราต้องออกมาพูดความจริงนะคะ ความจริงเท่านั้นที่จะชนะ ความกลัวไม่มีทางทำให้ชนะได้ และการต่อสู้นะคะ ยังไม่หมดเวลา เรายังไม่แพ้ค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่าแพ้กับคำว่าชนะนี่นะคะ มันใกล้กันนิดเดียวค่ะ เราจะต้องสู้จนถึงวินาทีสุดท้ายนะคะ แล้วจะรู้ว่าผู้ที่ยืนอยู่ฝ่ายประชาธิปไตย ผู้ที่ยืนอยู่ฝ่ายสิทธิมนุษยชนเท่าเทียมกันนะคะ ความเสมอภาค ความยุติธรรม เท่านั้นที่จะชนะ คนที่จะใช้อำนาจเผด็จการมากดขี่ปกครองประชาชน ให้ประชาชนเป็นสัตว์เลี้ยงของคุณ และคุณอย่าได้คิดว่าประชาชนเป็นสัตว์เลี้ยงที่คุณอยากให้กินอะไร อยากให้อยู่ยังไงก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณไม่ได้เลี้ยงเราค่ะ ดิฉันทำมาหาแดกกันเองนะคะ แต่ว่าคุณก็ยังจะให้เป็นสัตว์เลี้ยง พี่น้องประชาชนต้องไม่ยินยอมที่จะเป็นสัตว์เลี้ยงของเขาค่ะ ขอบคุณค่ะ วันหลังจะมาพูดให้ฟังใหม่นะคะ ติดตามดารุณีกฤษบุญญาลัยนะคะ คิดอย่างดารุณีอยากจะบอกอย่างดารุณีทาง Facebook นี่ค่ะ